เด้อมาตัดหญ้าเด้อ โอ้ยหาคนงานบ่มีเว้ย ตัดเอาเองแหละหญ้ารกเพื่อนเพื่อนเอ้ย หาจ้างคนงานก็หายาก นี่เครื่องตัดหญ้าอเนกประสงค์มือถือจ้า เออ เครื่องตัดหญ้า มือถือ โอ้ตัดเป็นคือกันตัวนี่เราเนาะ ใครอยากเอาหญ้าไปให้งัวก็มาเอาเด้อเพื่อนๆ ไปให้มันเป็น วิวข้างหลังสักหน่อย <coughs> ว่า หาคนงานยาก เอ๊ะตัดเอาเองก็ได้ตัวเนาะ เออ เอ้ย
ตัดเอาเองเหมือนจะไผสิตัดให้เจ้า
เครื่องตัดหญ้า แบบมือถือไม่ต้องใช้เครื่องสะพาย เอ้ย ตัดเองก็ได้ตัวเนาะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เพื่อนๆมาช่วยกันตัดหญ้าเด้อ ช่วยยายตัดหญ้าเนี่ยโอ้ เออ เจ็บชิบชิบ ชิบชิบถ้าตัดผมได้บ่วะกรรไกรนี่ เอ้ย โอ้ อืม เออ โอ้เหนื่อยเลย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเดี๋ยวอีกหน่อยนึง อืม เออ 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 เก่งเว้ย เอ้ยไกลละไกลจะเสร็จละเออเออ เออ เออ โอ้ เหนื่อย พอพอพอเหนื่อยแล้วเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวค่อยตัดพักก่อน เฮ้ยกรรไกรเขาถามว่าไปตัดผมได้บ่น้อนี่ เดี๋ยวจะเอาตัดผมก่อน เอาไปตัดผมเบิ่งก่อนตัดได้บ่